ครับในข้อยี่สิบสี่นะครับมาทำวิธีตรงๆกันก่อนนะครับ ขั้นแรก ดึงตัวร่วมระหว่างสองจำนวนนี้ก่อน นะ มันก็ต้องดึงสองยกกำลังน้อยตัวที่น้อยกว่าใช่ไหม ก็คือต้องดึง สองยกกำลังสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ไอ้เจ้าสองยกกำลังสองพันห้าร้อยหกสิบ สองยกกำลังสองพันห้าร้อยหกสิบ มันก็คือสองยกกำลังสองห้าห้าหก คูณกับสองกำลังสี่ถูกไหม มันจะรวมกันแล้วครบ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบตัวนะครับ ขณะที่ สองยกกำลังสองห้าห้าหกมันก็คือ สองยกกำลังสองห้าห้าหก คูณอยู่กับหนึ่ง นะครับ โอเค เริ่มกัน ลบด้วยสองกำลังสองห้าห้าหก คูณหนึ่ง แล้วไปบวกด้วยร้อยสามห้า เห็นนะ งั้นตัวร่วมนะครับตัวร่วมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สองกำลังสองห้าห้าหกที่คูณอยู่จะเป็นตัวร่วม เดี๋ยวพอเราดึงตัวร่วมตรงนี้ออกสิ่งที่จะเหลือก็คือ สองกำลังสี่ ซึ่งก็จะมาลบกับหนึ่งต่อไปนะครับ โอเค งั้นพูดถึงตัวร่วมนะครับ
มันเบิดต้นโลด
อันนี้คือตัวร่วมนะที่เราดึงออกมานะ ตรงนี้ก็สิ่งที่จะเหลือมานะ
บ่ได้เราก็ต้องเลือกเอาหน่วยที่มันยังงาม
สองกำลังสี่ นี่นะ ลบนะแล้วก็หนึ่งนะ
ยังงามๆอยู่ค่ะ เก็บค่ะนี่ใส่ตะกร้าเฮา
ช่วยปิดไมค์ด้วยครับ
แม่ เรียนยัง
ช่วยปิดไมค์ด้วยครับ โอเค อ่ะ สองกำลังสี่ได้เลยครับเลขยกกำลังที่ควรจำได้ สองกำลังสี่ได้เลยครับ เลขยกกำลังที่ควรจำได้เด็กๆตอบ
หกค่ะ
นี่สิบหกใช่ไหมเออแล้วเดี๋ยวพอหนูลบลบด้วยหนึ่งใช่ไหม มันก็จะได้สิบห้าใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปมีตัวร่วมร่วมกันกับร้อยสามห้านะร้อยสามห้าคือสิบห้าคูณเก้านะโอเค ในขั้นต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นตัวร่วมนะ โอเค ตรงนี้ครูยังเขียนเป็นร้อยสามห้าอยู่นะ สิบหกลบหนึ่งเดี๋ยวพอเขียนสิบหกลบหนึ่งเป็นสิบห้าแล้วคุณค่อยมาแปลงตรงนี้นะครับ สิบหกลบหนึ่งเหลือสิบห้าแล้วนะ ร้อยสามห้ามันก็คือ เก้าคูณอยู่กับสิบห้านะครับ สิบห้า คูณด้วยเก้า งั้นในสองวงเล็บนะครับ จะมีสิบห้าคูณอยู่ทั้งคู่เลยนะครับสิบห้าก็จะเป็นตัวร่วม นะครับ สิบห้าก็จะเป็นตัวร่วมนะครับ ในข้อนี้สิบห้าจะเป็นตัวร่วม สิบห้าที่คูณอยู่จะเป็นตัวร่วมนะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็จะ ดึงสิบห้าที่เป็นตัวร่วมเนี่ยออกนะครับ เมื่อเราดึงสิบห้าออกสิ่งที่จะเหลือนะครับสิ่งที่จะเหลือมันก็จะเหลือ ตัวนี้ ไปบวกกับ เก้า เห็นนะ เมื่อที่คูณอยู่ที่เป็นตัวร่วมนะครับ เมื่อดึงสิบห้าออกนะก็จะเหลือสองกำลังสองห้าห้าหกนี่นะครับ บวก นี่บวกนะครับ เก้านี่เก้านะครับ เห็นนะ ปากิมงงไหมครับ
ไม่งง
งงเปล่า
ไม่งงค่ะ
โอเค ตัวส่วนนะครับ งั้นจะเห็นเลยเนาะว่าเนี่ยวงเล็บนี้นะ กับตรงนี้กับตัวส่วนเนี่ยมันเท่ากันเลยใช่ไหม สามารถจะตัดกันได้เลยนะครับอ่ะจากนั้นผมอาจจะ เขียนวงเล็บคลุมตรงนี้ไว้นะครับ แล้ว ตัดทั้ง วงเล็บครับ ตัดทอนกันยกวงเล็บเลยนะครับงั้นผลลัพธ์ก็เลยได้ออกมาเป็นสิบห้า ถ้าเป็นวิธีลัด ก็เราก็ดูกันแค่ตรงนี้เนาะ ถ้าเป็นวิธีลัด แค่ตรงนี้เลย บวกหนึ่งร้อยสามสิบห้าหารด้วยบวกเก้า ก็ตอบสิบห้า ถ้าเป็นวิธีลัด นะ แต่หนูก็ต้องจำฟอร์มจำรูปแบบของโจทย์ได้เนาะ มันมีรูปว่ามันมีแบบฟอร์มของมันยังไงนะครับ